พรรคก้าวไกลและพรรครวมไทยสร้างชาติก็ปล่อยคลิปโปรโมทออกมาอีกพรรคละคลิป ในวันเดียวกันกับที่กูปล่อยคลิปพอดีเลย ก็ยังยืนยันนะ ว่ามึงมาช้าไปหน่อยนะ กูทำคลิปเสร็จตั้งแต่วันที่ห้าแล้วโว้ย มาทำไมตอนนี้วะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนก็แวะไปดูก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะครับ เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปต่อ แต่ก็นะ มันทำให้หลายคนไม่พอใจแล้วมองว่าคลิปก่อนหน้านี้มันไม่แฟร์เลย ก็เลยจะมาเสริมในคลิปนี้แล้วกันนะครับ อ่ะเรามาเริ่มจากพรรคก้าวไกลแบบสั้นๆก่อนเลยเพราะของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยแม่งสุดยอดแห่งความเหี้ยเลย แต่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็ได้ปล่อยโฆษณาออกมาชื่อว่ากาก้าวไกลเปลี่ยนประเทศไปด้วยกันเนื้อหามันก็จะถามคนดูว่าคุณเชื่อว่าประเทศไทยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้หรือเปล่าไม่ว่าจะมีคนต่อต้านมากขนาดไหนกูก็จะทำแล้วคุณล่ะอยากจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้เหมือนกับเราหรือเปล่าถ้าคุณบ้าและมีความเชื่อเหมือนกับเราเลือกกูแล้วกูจะทำให้มันสำเร็จเองซึ่งผมว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ใช้ได้คลิปหนึ่งเลยเขาเอาหลักการบางส่วนของพรรคเอาผลงานบางส่วนและเอาคนของพรรคที่เป็นตัวหลักๆยัดเข้ามาในคลิปสั้นๆได้แบบ balance โอเคเลยถ้าจะแซวนะก็คงจะต้องแซวเรื่องที่คนในพรรคบางคนแม่งพูดโคตร monotone เลยว่ะเหมือนท่องมาอ่านให้เราฟังอ่ะกับฉากที่วิโรจน์กินบะหมี่อ่ะเขาทำอะไรของเขาวะยกเส้นขึ้นลงขึ้นลงถามคนรอบตัวว่ามึงกินบะหมี่แบบนี้ป่าวะก็ไม่มีใครกินแบบนี้นะแล้วเมื่อกี้เขาไปนั่งดูในทวิตเตอร์เว้ยเห็นเขาบอกว่าไอ้บะหมี่ถ้วยเนี้ยห้าสิบบาทแต่ในถ้วยมันมีแต่เส้นกับผักนะเว้ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะไอ้เชี่ยโคตรแพงเลยแต่เขาก็ไม่ใช่นักแสดงไงเพราะงั้นก็หยวนหยวนไปละกันโดยรวมแล้วถือว่าดีใช้ได้มีความน่าเลือกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งถึงแม้จะไม่ได้สนุกแล้วก็ไม่ได้มีมเท่ากับวิโรจน์ก้าวไกลแต่มันก็ทำให้เรารู้จักพรรคเขามากขึ้นรู้ว่าพรรคเขาต้องการอะไรและรู้ว่าถ้าเกิดเราเลือกเขาไปเนี่ยเขาจะไปทำอะไรให้เราบ้างถือว่าใช้ได้เลยแล้วถ้าเกิดถามว่าผมจะให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีผมก็จะให้สักวิโรจน์กินบะหมี่เต็มเด็กไวๆกินบะหมี่แล้วกันความน่าอร่อยน้อยกว่าของน้องเขากินนิดนึงแต่มันก็ยังอร่อยอยู่นะอ่ะทีนี้ต่อมาก็มาถึงพรรครวมไทยสร้างชาติ United Thai Nation Party ที่ได้ออกคลิปอันนึงมาชื่อว่าถามคนไทยเอาไหมคุณอยากให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงหรือเย็ดแม่แค่ชื่อคลิปก็รู้แล้วว่าแม่งเปิดวอลกับพรรคอะไรพรรคแรกออกมาบอกเปลี่ยนประเทศพรรคสองออกมาบอกอยากเปลี่ยนจริงเหรอ อ่ะทีนี้คลิปแม่งจะเล่าเกี่ยวกับ multiverse ของประเทศไทยเว้ยที่ถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองหนึ่งได้เป็นรัฐบาลถ้าเกิดผู้ใหญ่ไม่สามารถสั่งสอนส้นตีนอะไรเด็กได้และถ้าเกิดรูปแม่งหายไปใครจะว่าอยู่อยากให้เป็นแบบนี้ไหมล่ะถ้าไม่อยากอย่าไปเลือกแม่งแล้วมาเลือกกูซะ <sighs> ฟังแล้วคุณอาจจะคิดนะว่านี่แม่งเป็นพล็อตหนังของ Everything Everywhere All at Once ป่ะวะ แต่มันไม่ใช่เว้ยนี่แม่งคือโฆษณาศาสตร์โคลนใส่พรรคฝั่งตรงข้ามของรวมไทยสร้างชาติ United Thai Nation Party ตรงๆเลยซึ่งผมบอกเลยคลิปนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อโปรโมทว่าพรรคตัวเองเป็นพรรคที่ดียังไงทำไมถึงควรเลือกกูแต่สร้างมาเพื่อบอกว่าพรรคอื่นมันเหี้ยยังไงทำไมถึงไม่ควรเลือกแม่งแล้วมาเลือกกูก็ในเมื่อแม่งมองว่าพรรคอื่นอ่ะมันพังขนาดไหนงั้นเรามากระทืบแม่งไปจากฉากกันเลยดีกว่าว่าคลิปเนี้ยแม่งเหี้ยขนาดไหนบ้าง เริ่มต้นมาเนี่ยเขาก็จะถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าข้าราชการไทยต้องปลดเกษียณโดยที่ไม่มีสวัสดิการบำเหน็จบำนาญแล้วมันก็จะโชว์ว่าข้าราชการพวกนั้นน่ะจะกลายเป็นขอทานไอสัตว์งั้นคนที่ทำงานเอกชนถ้าเกษียณอายุมาก็ไม่ต้องมานั่งขอทานข้างๆมึงเหรอใครเป็นคนผิดวะถ้ามึงทำงานมาเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีแล้วมึงเก็บเงินไม่เป็นลงทุนไม่เป็นหาเงินทางอื่นไม่เป็นอ่ะรัฐบาลผิดเหรอวะที่มึงไม่มีความรับผิดชอบในอนาคตของมึงอ่ะถ้ามึงคิดงี้คนแก่ทุกคนที่เกษียณอายุไปไม่ต้องเป็นขอทานทุกคนเหรอวะทำไมคนทำงานเอกชนตอนนี้ถึงไม่เป็นขอทานนะในเมื่อเขาไม่มีบำเหน็จบำนาญมาตั้งแต่ต้นคิดสิคิดซีนสองมันจะบอกว่ารูปต่อไปเนี้ยจะเป็นศิลปะที่สามารถเอาไปอวดสายตาของคนทั้งโลกได้แล้วไม่ก็รูปตอนประท้วงปีหกสามหกสี่มาแสดงเพื่อเห็นว่าเนี่ยแหละคือศิลปะที่คนไทยจะไปสร้างให้ชาวโลกได้ดูถ้าเขาบอกว่าพวกนี้ไม่ไม่ใช่ศิลปะนะงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าศิลปะคืออะไรตามความหมายของ Dictionary ของ Cambridge คำว่า art เนี่ยแปลว่า the making of object image music เอท เซเตอร่า that are beautiful or that express feeling แปลง่ายๆว่าศิลปะเนี่ยคือการสร้างสรรค์สิ่งของรูปภาพเพลงและอื่นๆที่สวยงามหรือแสดงความรู้สึกของผู้สร้างออกมางั้นผมถามว่าคำว่าเกลียดและคำว่าโกรธเนี่ยแม่งเป็นความรู้สึกปะวะศิลปะที่แม่งแสดงออกถึงความโกรธความเกลียดความอึดอัดความไม่เป็นธรรมเนี่ยแม่งมีเยอะแยะมากเว้ยและถ้าคุณบอกว่าไอ้พวกนี้เป็นศิลปะที่ไม่สวยอ่ะคุณเป็นใครอ่ะที่มาบอกว่าพวกนี้มันไม่สวยคุณมีความสามารถในการวิจารณ์รูปศิลปะเหรอถ้าไอ้พวกนี้ไม่ใช่ศิลปะแล้วมันคืออะไรอ่ะหรือมันกำลังจะสื่อว่าศิลปะเนี่ยแม่งสามารถสื่อได้เฉพาะอารมณ์ในแง่บวกเท่านั้นถ้ามึงพูดอย่างนี้กับปิกัสโซนี่กูโคตรดีใจเลยนะเว้ยที่ปิกัสโซแม่งตายไปแล้วอ่ะเพราะไม่งั้นเขาจะช็อกตายเพราะความคิดของมึงเนี่ยแหละซีนที่สามมันจะบอกว่าประเทศที่ประชาธิปไตยเข้าไปอยู่ในทุกครัวเรือนแล้วเป็นฉากที่ครอบครัวหนึ่งกินข้าวกับพะโล้แล้วลูกแม่ง emo แตกบอกว่าทำไมเอาพะโล้มาให้กูแดกทำไมไม่เห็นถามความเห็นกูเลยนี่ประเทศประชาธิปไตยนะเว้ยทำไมไม่โหวตกันก่อนอ่ะซีนเนี้ยผมสงสัยอย่างหนึ่งมากแม่อยากทำพะโล้ให้พ่อแดกพ่ออยากแดกพะโล้ว่าพ่อชอบแดกลูกไม่อยากแดกแม่งก็เป็นสองต่อหนึ่งเสียงแล้วป่ะไอ้คุณลูกมึงงองแงอะไรวะถ้ามึงไม่อยากแดกมึงก็ออกไปแดกอย่างอื่นข้างนอกป่ะจะมางองแงเรื่องประชาธิปไตยทำไมในเมื่อแม่งเห็นชัดอยู่แล้วว่าสองเสียงอะอยากแดกแล้วหนึ่งเสียงไม่อยากแดกอะมึงก็ไปต้มมาม่าแดกเองหรือไม่ก็โทรสั่งพิซซ่ามาส่งสิวะจะมางองแงเป็นเด็กทำไมบทแม่งปัญญาอ่อนชิบหายเลยมันไม่ใช่ว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงนะเว้ยแต่มันดูเหมือนมึงเลี้ยงลูกมาไม่ดีมากกว่าประชาธิปไตยเข้าถึงบ้านอะซีนที่สี่เนี่ยมันจะบอกว่าประเทศที่ไม่มีใครต้องเดือดร้อนจากการเกณฑ์ทหารแล้วมันเล่าว่ามีข้าศึกบุกประเทศแล้วโว้ยแย่แล้ว แล้วยายก็มาถามหลานเว้ยว่าทหารหายไปไหนหมดหลานแม่งก็ตอบว่าก็ไม่ได้เกณฑ์ทหารไปนานแล้วยายคือมันเข้าใจความแตกต่างระหว่างเกณฑ์กับสมัครปะเกณฑ์ทหารน่ะคือมึงคัดเลือกคนเข้าไปเว้ยโดยที่ไม่สนว่าเขาอ่ะจะอยากไปหรือไม่อยากไปก็ตามส่วนการสมัครก็คือเขาอยากไปทำเขาเลยไปทำโจทย์ของซีนแม่งคือความชิบหายของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารแต่มันไม่ได้หมายความว่าคนแม่งเลิกสมัครทหารปะวะทหารน่ะมันยังมีเว้ยแล้วถ้ามึงบอกว่าถ้าไม่มีการเกณฑ์ทหารแล้วจะไม่มีทหารในประเทศอ่ะถ้ามึงคิดอย่างนี้แสดงว่าองค์กรมึงไม่มีใครอยากสมัครมากจนมึงต้องเกณฑ์คนเข้ามา มึงก็ควรจะต้องปรับปรุงองค์กรมึงให้มีคนอยากสมัครมากขึ้นปะไม่ใช่มาโทษรัฐบาลว่าไม่ให้มีเกณฑ์ทหาร ซีนที่ห้าคือประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพเราทำอะไรก็ได้โดยเป็นซีนที่แม่ลูกทะเลาะกันเพราะเพื่อนแม่มาฟ้องว่าลูกแม่งอะขายคลิปลงไปในกลุ่มลับในทวิตเตอร์ลูกแม่ก็เลยด่าแม่ไว้ว่าร่างกายกูกูจะทำอะไรกับมันก็ได้แล้วประชดว่าทำงานประจำอะแม่งไม่รวยหรอกอย่างแรกเลยนะเพื่อนแม่มึงเป็นคนเงี่ยนขนาดไหนวะถึงไปเจอคลิปลูกมึงได้เนี่ยเป็นกูกูเลิกคบจริงๆเลยเว้ยสองนะก็ถูกแล้วป่ะที่ทำงานประจำแล้วมันไม่รวยในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้อ่ะเด็กมันก็เลยหาช่องทางการหาเงินอื่นเพื่อเลี้ยงตัวเองได้มันก็สามารถทำได้นะเว้ยตราบใดที่มันไม่ผิดกฎหมายอ่ะสามนะกูคิดว่าคนทำคลิปมันรู้เว้ยว่ามีปัญหาที่ขายกันบนโลกออนไลน์แบบนี้แล้วทำไมมึงไม่แก้ไขวะในเมื่อหัวหน้าพรรคมึงคือนายกตอนนี้อ่ะมันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นเว้ยมันมาตั้งแต่รัฐบาลนี้และรัฐบาลก่อนๆแล้วทำไมไม่แก้ล่ะครับ และซีนสุดท้ายนะมันตั้งชื่อว่าประเทศที่จุดจุดจุดมันเป็นซีนที่อาม่าคนหนึ่งกำลังไหว้หิ้งที่ไม่มีอะไรเลยอยู่ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยนอกจากผมว่าซีนนี้เปลี่ยนชื่อเหอะนึกไม่ออกเหรอผมนึกให้เอาไหมเป็นชื่อว่าประเทศที่ไม่มีทาซานดีไหมดูคลิปนี้จบนะอย่างแรกที่ผมคิดถึงเลยคือรูปตั้งเขาก่อนถ้าใครจำได้มันจะมีสโลแกนอยู่พรรคหนึ่งเว้ยพูดว่าเลือกความสงบจบที่ลุงตู่แต่ถ้าพรรคลุงทำคลิปแบบนี้ออกมาผมบอกเลยแม่งไม่มีทางสงบแน่นอนคลิปนี้แม่งสนับสนุนให้คนแตกแยกกันมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะคลิปนี้มันจะสร้างความกลัวให้กับการเปลี่ยนแปลงแนวคิดคนรุ่นใหม่รวมถึงคนรุ่นใหม่ๆด้วยสังเกตได้จากการเอาคนรุ่นลูกรุ่นหลานอ่ะมาเป็นตัวร้ายของซีนทำให้คนที่เสพคอนเทนต์ของลุงตู่เป็นหลักอยู่แล้วอ่ะเกิดความกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวคนรุ่นใหม่กลัวความแตกต่างทางความคิดจนสุดท้ายมันจะเกิดการต่อต้านจนไม่ลงรอยกันเพราะคลิปเนี้ยมันสนับสนุนให้ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องยอมรับแนวคิดคนรุ่นใหม่เปลี่ยนแล้วไม่จะมีแต่ความชิบหายเพราะงั้นอย่าไปเปลี่ยนเลยดีกว่าแต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะพรรคลุงโฆษณาว่าเปลี่ยนแปลงแล้วเหี้ยกว่าเดิมแน่นอนแบบนี้แล้วมันจะสงบยังไงอะครับลุงนี่ยังไม่ได้พูดถึงคลิปที่ต้องการสร้างความเกลียดชังตรงๆต่อพรรคฝั่งตรงข้ามของตัวเองด้วยนะมันสร้างความกลัวขึ้นมาเว้ยว่านี่คืออนาคตที่จะเกิดขึ้นถ้ามึงเลือกพรรคนั้นเพราะฉะนั้นมึงต้องเลือกพรรคนี้นะเว้ย มึงจะได้ไม่เห็นภาพที่กูแสดงให้เห็นลูกหลานมึงจะได้ไม่หล่นล้างสมองจะไม่เถียงคำไม่ตบฟาดจะเป็นลูกหลานที่น่ารักของมึงตลอดไปแต่แม่งโคตรบิดเบือน message ที่ฝั่งตรงข้ามต้องการจะสื่อเลยอ่ะมันเป็นโฆษณาการเมืองที่น่าเกลียดมากสาดโคลน ไม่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 เรียกสาดโคลนดีกว่าเรียกสาดขี้เลยดีกว่าสาดขี้ใส่ชาวบ้านแล้วอวยตัวเองนี่แม่งพรอพาแกนด้าชิบหายเลยว่ะไอคนทำนี่แม่งหลุดมาจากยุคนาซีเหรอวะตอนคลิปก่อนผมไม่ได้บอกนะเว้ยว่าพรรคไหนแม่งทำคลิปดีที่สุดแต่ผมบอกเลยพรรคนี่แหละคือพรรคที่ทำคลิปได้เหี้ยที่สุดน่าเกลียดมากรับไม่ได้จริงๆแล้วถ้าเกิดถามว่าผมให้คะแนนสักเท่าไหร่ผมก็จะให้สัก เหี้ยเต็มเหี้ยแล้วกันคลิปเหี้ยแบบนี้ก็สมควรแหละที่จะได้คะแนนเหี้ยแบบเนี้ย อ่ะพอละ พอกันที หวังว่าผมปล่อยคลิปนี้ไปแล้วจะไม่มีพรรคไหนปล่อยคลิปออกมาอีกแล้วนะเว้ย แล้วขอล่ะ อันนี้ทำเอาฮานะ อย่าดราม่ากันนะครับ คุยกันดีๆนะเว้ย แล้วขอย้ำนะ กูด่าคลิปนะครับ กูไม่ได้ด่าพรรคหรือด่าบุคคล อย่าเอาหมายศาลกับตำรวจมาจับกูล่ะ แล้วขอเตือนทุกคนนะครับ อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะทุกคน วันที่ สิบสี่ นี้แล้ว ผมไปก่อนละ เจอกันที่คูหานะครับ บ๊ายบาย